ทุกคนว่ามันแปลกไหมครับ เรามีเหตุการณ์เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตกถึงสองครั้งในรอบหนึ่งเดือน เราเสียตำรวจน้ำดีไปถึงเก้านาย มีบางเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุหลักอาจจะมาจากเรื่องของการทุจริตการซ่อมบำรุง แล้วมันก็สอดคล้องกับบทสนทนาระหว่างเพื่อนตำรวจกับผู้เสียชีวิต มีแชทที่ผู้เสียชีวิตได้แชทไว้ก่อนตายบอกว่า เครื่องไม่พร้อมบิน ของเรานี่โคตรไม่พร้อมบิน ไม่ได้อยากให้ใครรู้ จริงๆเครื่องเราแทบบินไม่ได้ นอกจากนี้ครับยังมีโพสต์ของเพื่อนตำรวจได้ออกมาโพสต์ว่า คืนก่อนที่เอกกับจ๊อบจะตาย ทั้งสองคนได้เล่าให้ฟัง เครื่องบินที่มันขับนั้นอันตรายและเสี่ยงชีวิตกับคนขับ เพื่อนผู้ตายบอกว่ามันคงเสี่ยงตายทุกครั้งที่ขึ้นบิน ไม่ใช่เพราะความสามารถของนักบินที่อ่อนด้อย แต่เป็นเพราะความเสี่ยงจากเครื่องบินประจำตัวเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่ขอให้ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เร่งแก้ไขโดยด่วนที่สุดครับ ไม่อยากให้มีรายต่อไปอีกแล้วครับ